คอลลาเจนที่มาแรงที่สุดขายดีที่สุดณตอนนี้เลยยกให้เจ้านี้เลยนะคะ Well u Collagen Type ทู Plus แคลเซียมสูตรใหม่เพื่อข้อและกระดูกของเรานั่นเอง และวันนี้แขกรับเชิญคนสวยของเราใช้แล้วเห็นผลจริง ๆ มาพร้อมโปรโมชั่นที่เมื่อกี้ โอ้โห ตื่นเต้นมาก ว้าวสุด ๆ เลยนะต้อนรับเลยค่ะ คุณอูค่ะ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
คุณโอ๊คครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคงเคยได้ยินคอลลาเจนมาเยอะมากนะฮะ
ค่ะ
แต่นี่คือคอลลาเจนเกรดพรีเมียมที่คิดค้นมาเพื่อดูแลข้อและกระดูกโดยเฉพาะ
ค่ะ
และมีความพิเศษนั่นก็คือชงง่ายกว่าเดิมด้วยใช่ไหมครับคุณอู๋ครับ
ถูกต้องต้องบอกว่า
ค่ะ
Well U Collagen Type ทู Plus Calcium กระปุกนี้ที่ถืออยู่นะคุณผู้ชมบอกเลยว่าดีกว่าเดิมคุ้มกว่าเดิมแล้วที่สำคัญอยากจะให้คุณผู้ชมดูว่าอย่างที่คุณตุ๋ยบอกไป
ครับ
ละเอียดจริงค่ะเนี่ยคุณผู้ชมลองดู
นี่ โอ้โฮ
นี่
ละเอียดมาก
ผงลอยเลยอะ
ลอยขึ้นมาเลยแล้วชงง่ายมากคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยละเอียดฟุ้งแบบนี้ได้เลย
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้จะให้คุณผู้ชมเห็นว่ามันจะเป็นคอลลาเจนคือแบรนด์อื่นเนาะเราไม่บอกว่าแบรนด์ไหนอะไรยังไงแต่ของเราเราบอกเลยว่าละเอียดแล้วไม่คาวทานง่ายไม่ใส่แป้งเอาอย่างนี้ค่ะอยากให้คุณผู้ชมเห็นถึงความชงง่ายหนึ่งช้อนแบบนี้เพียงพอต่อวันแล้วเข้มข้นใส่ไปแบบนี้แล้วคุณผู้ชมลองดูความละลายง่ายของเขา
ค่ะ อา
อืม
อา
คนคนคนแค่นี้แหละเดี๋ยวอูตั้งทิ้งไว้เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะว่าน้ำเนี่ยจะใส่กลิกเลยท
ครับ
ีนี้เนี่ยต้องบอกนิดนึงว่าทำไมต้องทานสำหรับการที่จะดูแลตัวเองด้วยคอลลาเจนโดยเฉพาะของเราเนี่ยเป็นกระปุกนี้เราออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาข้อเข่าเสื่อมทั้งหมดแปดประการด้วยกัน
ค่ะ อืม
อ๋อ ครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมแล้วการที่ข้อเข่าเสื่อมแปดประการเนี่ยมันจะมีทั้งภายในภายนอกทั้งภายในเนี่ยจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นแต่เรามาเริ่มภายนอกกันก่อน
ผม อ่ะ
ค่ะ
ภายนอกอาการเป็นยังไงคุณผู้ชมฟังตามอูนะว่าเป็นแบบนี้หรือเปล่า
เออ ๆ ลองดูซิเป็นหรือเปล่า
อ่ะข้อฝืดข้อขัดเดิมเริ่มขัดขัดและ
อืม
อืม
ขยับตัวมีเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบ
เออเป็นบ้างบางที
หนักเข้าเริ่มเสียวเข่าและเริ่มรู้สึกว่าขยับมีอาการปวดเสียวแล้วหนักๆอักเสบบวมแดงบริเวณข้อต่อ
อ้อ ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าภายในอันนี้บอกเลยว่าไม่มีใครสังเกตต้องไปตรวจแบบอู้คุณถึงจะรู้นะเกิดจากอะไรใช้ชีวิตที่อาจจะใช้กิจกรรมประจำวันที่ผิดแปลกไปหรือว่าสะสมจากอายุที่มากขึ้นเป็นยังไงบ้างมีทั้งภาวะของกระดูกบางด้วยกระดูกอ่อนกร่อนรวมไปถึงกล้ามเนื้อเส้นเอ็นต่างๆหย่อนและต่อมาเลยข้อต่อผิดรูปค่ะต้องบอกว่าคุณผู้ชมสังเกตตัวเองนะแล้วถ้าคุณปล่อยให้มันเป็นต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนี่ยบอกเลยว่าหนักแน่นอน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ถึงขั้นต้องผ่าตัดแล้วก็ช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้แบบปกติแต่วันนี้อูบอกเลยว่าทั้งปัญหาภายในทั้งปัญหาภายนอกจบได้ด้วยกระปุกนี้ถูกต้องกับ
นี่เลย
Well U Type ทู เพราะว่าตัวเองเนี่ยทานแล้วบอกเลยว่าพอไปตรวจเฮ้ยคุณหมออึ้งเลยว่าคุณอูทำไมดีขึ้น
อืม
เออ นั่นสิ
อ่าผู้ใช้จริงคนนี้ชื่อพี่เอ๋ค่ะพี่เอ๋ประภาพรอายุสี่สิบห้าปีเดี๋ยวภาพขึ้นมานะอูระหว่างนี้เล่าไปเรื่อยๆพี่เอ๋เนี่ยเขาเป็นเจ้าของร้านขนมโตเกียว
ครับ
อ๋อ
ขายดีมากวันหนึ่งยืน สี่ห้า ชั่วโมง
ค่ะ
การขายดีมันส่งผลต่อร่างกายพี่เขาคือพี่เขาปวดใช่
เหรอยืนนาน อื
ปวดข้อปวดเข่าเข่าบวมแดงแล้วข้อเข่าต่างๆ ปวดแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อเส้นเอ็นที่แขนเขาปวดตึงไปด้วย คุณผู้ชมลองนึกภาพดูเกร็งขาย
ค่ะ
สี่ห้า ชั่วโมงอ่ะ
เออจริง
ต้องพลิกขนมโตเกียวพลิกแผ่นนู่นนี่อ่ะมีปัญหาหนักๆพี่เขาไปฉีดยาที่เข่า
ค่ะ
ฉีดยาคุณผู้ชมเสียเงินเยอะเจ็บตัวด้วย
อืม
พี่เขาเลยเห็นเราโฆษณาเนี่ยตัว
ค่ะ
Well u Collagen Type ทู Plus แคลเซียมเขาบอกเฮ้ยมันไม่น่าจะแบบมีอะไรเป็นผลเสียกับร่างกาย เราน่าจะลองเชื่อไหมคุณผู้ชม พี่เอ๋ทานไปแค่ สอง เดือน สอง เดือนเท่านั้นไม่หาหมอแล้วนะ ณปัจจุบันการปวดข้อปวดเข่าคือไม่มีเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบไม่ได้ยินแล้ว
ค่ะ อืม
ยังทำเหมือนเดิมขายโตเกียววันหนึ่ง สี่ห้า ชั่วโมงเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือ
ค่ะ นี่ไง
อ่ะเห็นไหม
ออกกำลังกาย
นี่ออกกำลังกาย
พี่เอเขาได้
แล้ว
ได้
ทำกิจกรรมที่เขารักคือไปปั่นจักรยานขี่จักรยานได้เป็น
ค่ะ
สิบ สิบ โลเลย
อื
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมทั้งอูแล้วก็พี่เอเป็นอีกหนึ่งเคสที่ให้คุณเห็นว่าเราสามารถทำกิจกรรมที่เราชื่นชอบได้
ม
เราดูแลตัวเองได้ เพราะอะไรวันนี้อูโชว์ให้คุณผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่งเพราะคอลลาเจนของเราเกรดพรีเมียมจริง
ค่ะ
ๆมีอะไรอยู่ในนี้บ้างคอลลาเจนเปปไทด์
อืม ค่ะ
คอลลาเจนไตรเปปไทด์และคอลลาเจน type ทู เพราะฉะนั้นอูบอกเลยว่าเราผลิตมาจากแหล่งที่มีคุณภาพ แล้วนำนวัตกรรมดีๆมาใส่ ตอบโจทย์และตรงจุดจริงๆ